สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 6 มีนาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่ง chelsea ครับเรามาดูข่าว chelsea วันนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ ข้อเสนอไม่โดนวิลเลี่ยนปัดสัญญาฉบับใหม่จาก chelsea UOL นะครับผมสื่อของบราซิลตีข่าวมาว่าวิลเลียนนั้นบอกปัดสัญญาฉบับใหม่จากต้นสังกัดไปแล้วโดยเขาอยากได้สัญญายาวถึง 3 ปีกันเลยทีเดียว โดยวิลเลียนปีกชาวบราซิเลียนของ chelsea ยอดสโมสรแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ที่ต้นสังกัดยื่นให้ซะแล้วตามรายงานจาก UOL สื่อของประเทศบราซิล โดยไม่ว่าจะเป็นคนสำคัญของทีมนะฮะและก็อยู่กับ chelsea มาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี 2013 แต่วิลเลียนก็ตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมมาตลอดช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่เขาจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วโดยที่บาร์เซโลนาคือทีมที่มีข่าวกับแข้งวัย31ปีคนนี้มากที่สุดขณะที่ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ก็มีข่าวกับวิลเลียนเหมือนกัน ทั้งนี้ UOL ได้เผยมาว่านะฮะที่จริงแล้ว chelsea นั้นยื่นสัญญาที่มีระยะเวลาให้ถึงเขานะฮะ2ปีทั้งที่พวกเขามีนโยบายในการจะให้สัญญาฉบับใหม่กับนักเตะอายุเกิน30ปีเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นโดยที่ผ่านมา chelsea เคยยกเลิกนโยบายนี้เพื่อดาวิดรุยเพียงคนเดียวซะแล้วจากการที่เคยให้สัญญารุย2ปี อย่างไรก็ตามวิลเลียนก็ยังบอกปัดข้อเสนอดังกล่าวไปเพราะเขาอยากได้สัญญาฉบับใหม่ที่มีระยะเวลาไม่ถึง3ปีซึ่งสาเหตุที่วิลเลียนขอสัญญานานถึงขนาดนั้นเป็นเพราะเจ้าตัวนะฮะอยากแขวนสตั๊ดกับ chelsea ไปเลยนั่นเอง โดยสื่อเจ้าเดิมเสริมเพิ่มเติมอีกว่ามีบางทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ติดต่อไปหาวิลเลียนเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมมาบ้างแล้วโดยตอนนี้วิลเลียนสามารถคุยเรื่องการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวล่วงหน้าได้แล้วเฉพาะกับทีมในต่างแดนเท่านั้นเองนี่นะผมเป็นนั้นว่านะฮะก็พูดถึงวิลเลียนนั่นเองนะครับที่เขาปัดสัญญาฉบับใหม่จาก chelsea เฉยเลยนะฮะ ซึ่งสัญญาของเขาก็มากกว่าคนทั่วไปนะฮะปกติเขาให้กันปีเดียววิลเลียนเอาไปตั้ง2ปีนะครับผม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ อนาคตสดใสอดีตแข้งไอริชชูกิลมอร์เหมือนตำนานแมนยู โดยโทนี่คาสคาริโนนะครับออกโรงสรรเสริญวิลลี่กิลมอร์ว่าเหมือนกับรอยคีนไม่มีผิดทางด้านความกล้าในการเล่นและการอยากได้บอลไปครอง โดยโทนี่คาสคาริโนนะครับอดีตกองหน้า chelsea และก็ทีมชาติสหรัฐไอร์แลนด์นะฮะกล่าวยกย่องบิลลี่กิลมอร์กองกลางดาวรุ่งของสิงห์ต้นคราม chelsea ว่ามีคุณสมบัติและก็นิสัยนั้นต่างๆนั้นเหมือนกับรอยคีนตำนานมิดฟิลด์ของ Manchester United ไม่มีผิดเลย โดยกิลมอร์เพิ่งได้เป็นตัวจริงในเกม FA คัพรอบ 5 นัดที่ chelsea นะฮะเปิดรังแซมฟอร์ดบริดจ์เอาชนะ Liverpool ไปได้ 2-0 เมื่อวันอังคารที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา โดยซึ่งเขาก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมสุดๆนะฮะทั้งที่เพิ่งมีอายุเพียงแค่ 18 ปีจนได้รับคำชมจากหลายฝ่ายเลยทีเดียว โดยคาสคาริโนได้เผยมาว่าเขาโดนจับไปเล่นในพื้นที่แนวหลังของตำแหน่งกองกลางและวิ่งไปทั่วทุกที่เขาไม่มีปัญหาอะไรเลยในช่วง 15 นาทีแรกเขาสร้างมาตรฐานของเกมขึ้นมาได้เขาเล่นอย่างเต็มที่มีความสามารถมีความเชื่อมั่นในตนเองและคุมจังหวะการเล่นของแผงกองกลางได้ดี ที่จริงผมไม่อยากพูดอะไรให้มันดูดีเกินเลยไปนะฮะเพราะมันจะทำให้ผมมีความผิดเพี้ยนเหมือนคนอื่นเขาที่ทำอย่างนั้นแต่ผมจำได้แม่นเลยว่าคีนเองก็เคยเป็นอย่างนี้ในตอนที่อายุเท่ากับเขาสมัยนั้นรอยคีนเขาขอบอลมาเล่นบ่อยมากและเขาก็ไม่เกรงกลัวใครทั้งนั้น ตอนที่ผมดูเขาลงเล่นที่ Nottingham Forest เป็นครั้งแรกรวมถึงตอนที่เขาอยู่กับทีม ชาติไอร์แลนด์นะผมก็เห็นเลยว่ารอยสนุกกับการได้บอลมาครองมากๆเขาจะขอบอลอยู่เสมอประมาณว่าส่งบอลมาให้ฉันสิส่งบอลมาให้ฉันสิ ซึ่งบินรีกิมอร์นะครับก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันรอยเป็นพวกที่ไม่ยอมใครง่ายและเมื่อคืนนี้ บินรีก็ทำอย่างนั้นเหมือนกับรอยเป็นพวกที่ไม่ยอมใครง่ายเช่นกัน โดยเมื่อคืนนี้ทางบินรีก็แสดงให้เราเห็นแล้วว่าเป็นเช่นไร โดยในช่วงที่คีนเพิ่งมาจากไอร์แลนด์ใหม่ๆนั้นเขาแก่กว่าเด็กหนุ่มคนนี้นิดหน่อยแต่ถ้าให้ผมเปรียบเทียบกับสิ่งที่เห็นจากเจ้าหนูวัย 18 ปีในวันนี้กับใครสักคนแล้วล่ะก็ ต้องบอกว่ารอยก็เคยเป็นพวกหัวดื้อหัวรั้นอยากได้บอลมาครองและไม่เคยหนีจากอะไรทั้งนั้นซึ่งเมื่อคืนนี้บินรี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเรื่องนั้นชัดเจนได้แค่ไหนนี่นะผมเป็นนั้นว่านะฮะบินรี่คนนี้โทนี่คาสคาริโนก็ชมเขาแบบไม่ติดปากเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงนะครับผมต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาจะเหมือนตำนานรอยคีนได้ไหมนะฮะต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ บทเรียนสำคัญบินรี่แฉโดนแข้งสตาร์แมนยูบูลลี่ บินรี่กิลมอร์นะฮะกองกลางร่างเล็กของเชลซีเปิดใจว่าตนเคยโดนบูลลี่จากทางแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังร่างใหญ่ของ Manchester United ในเกมคาราบาวคัพทำให้พยายามพัฒนาตนเองและนำไปสู่ฟอร์มการเล่นที่สุดยอดในช่วงที่ผ่านมา โดยบินรี่กิลมอร์นะฮะมิดฟิลด์อนาคตไกลของเชลซีเผยว่าตนนั้นโดนแฮร์รี่แม็กไกวร์เซนเตอร์แบ็กค่าตัวแพงที่สุดในโลกของ Manchester United คว้าคอและด่าว่าไอ้เตี้ยในเกมที่สิงโตทุ่งครามเชลซี แพ้ปีศาจแดงในศึกคาราบาวคัพเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยดาวเตะวัย 18 ปีคนนี้ทำผลงานได้อย่างสุดยอดในแมตช์ที่พวกเขาชนะหงส์แดง Liverpool ไป 2-0 ในศึก FA คัพรอบ 5 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยแข้งเจ้าของความสูง 5 ฟุตกับอีก 6 นิ้ว หรือประมาณ 168 เซนติเมตร เปิดใจมาว่าตนได้รับบทเรียนราคาแพงในวงการฟุตบอลจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ในเกมที่เชลซีแพ้ Manchester United ไป 1-2 ที่สนามแซมฟอร์ดบริดจ์ในเกมถ้วยใบเล็กในอังกฤษนั่นเอง โดยกิมอร์ได้เปิดใจมาว่าเขาผลักผมคว้าคอผมแล้วก็พูดกับผมว่าไอ้เตี้ยนั่นเป็นสิ่งที่ผมต้องรับมือให้ได้แต่ผมไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งนั่นเป็นบทเรียนเขาพยายามที่จะรังแกคนที่เป็นดาวรุ่งและนั่นเป็นสิ่งที่ผมจำเป็นต้องเรียนรู้ว่าจะแข็งแกร่งได้ยังไง ผมพยายามทำงานอย่างหนัก และผมต้องแข็งแกร่งเท่านั้น แต่นั่นเป็นบทเรียนที่ดีมากๆเลยนะ ตอนนี้เขาคว้าคอของผม โดยกิลมอร์ซึ่งได้รับเลือกเป็น Man of the Match ในเกมที่เคลียร์นะฮะ ทีมของกุนซือเจเกนคล็อปและก็ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศในศึก FA ครับเมื่อคืนก่อนนี้เองนะครับ โอ้โห เป็นนั้นว่านะฮะ ทางกิลมอร์คนนี้นะผมก็มีดีกรีไม่ธรรมดาจริงครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ chelsea ว่ายังไง เปอร์โต้ตั้งค่าหัว ตอเรสพันกว่าล้าน สิงห์บลูนะ chelsea มีโอกาสแล้วที่จะคว้าตัวอเล็กซ์ เตเรสแบ็กซ้ายจอมบุกของเปอร์โต้หลังมีข่าวต้นสังกัดนักเตะพร้อมขายช่วงซัมเมอร์นี้ หากได้เงินกว่า 1,000 ล้านบาทเป็นข้อแลกเปลี่ยนนั่นเอง โดย chelsea สโมสรมหาเศรษฐีแห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะจำเป็นต้องจ่ายเงินประมาณราว 34.5 ล้านปอนด์ หรือประมาณ 1,380 ล้านบาท เพื่อที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวอเล็กซ์ เตเรสแบ็กซ้ายบราซิเลียนของเปอร์โตยอดสโมสรแดนฝอยทองมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากอาโบราสื่อกีฬาชื่อดังของโปรตุเกสเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา โดยด้วยการที่ 2 ผู้เล่นแบ็กซ้ายในทีมอย่างมาร์กอส อลอนโซและเอเมอร์สัน พัลมิเอรีต่างมีอนาคตที่ไม่แน่นอนในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ทำให้ chelsea นั้นจำเป็นต้องมองหาผู้เล่นคนใหม่ตำแหน่งดังกล่าวซะแล้ว โดยอาโบราระบุว่าสิงห์บลูนั้นได้ล็อกเป้าไปที่เตเรสหลังจากที่เล็งเห็นมาว่าเจ้าตัวมีแนวโน้มที่จะไม่เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเปอร์โตและนั่นทำให้ทีมแชมป์ยุโรป 2 สมัย อาจจะตัดสินใจขายดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสวัย 27 ปีคนนี้ หลังจบฤดูกาลนี้ก็เป็นได้ด้วยค่าตัวที่ใกล้เคียงกับค่าฉีกสัญญา ซึ่งอยู่ที่ประมาณราว 34.5 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว สำหรับฤดูกาลนี้เตเรสนะฮะซึ่งปัจจุบันเหลือสัญญากับต้นสังกัดแค่ถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ลงเล่นให้กับเปอร์โตไปแล้วทั้งสิ้น 37 นัดทำได้ถึง 10 ประตูกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหนะเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอรุ้นกันต่อไปนะฮะว่าจะจริงน้อยแค่ไหนนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ กิลมอร์เปิดใจถึงช็อตทำฟาบินโญ่ขายขี้หน้าด้วยทักษะชั้นเลิศของเขา โดยบินบรีกิมอร์กองกลางวัยทีนของ chelsea ยอดทีมแห่งกรุงลอนดอนนะฮะ เผยความรู้สึกหลังโชว์ทักษะชั้นยอดอย่างกล้าหาญด้วยการเตะบอลลอดขาฟาบินโญ่กองกลางของ Liverpool ในศึก FA คัพเมื่อวันอังคารที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมา โดยสีหน้าของบินบรีกิมอร์นะฮะเปลี่ยนเป็นยิ้มกว้างหลังได้ยินคำถามเกี่ยวกับทักษะอันกล้าหาญของเขาในการเลี้ยงบอลผ่านฟาบินโญ่ แต่เจ้าตัวก็โชว์ความนอบน้อมด้วยการลดความสำคัญลงในช่วงเวลาดังกล่าวในการให้สัมภาษณ์หลังเกมที่ chelsea เปิดรังทุบ Liverpool ไป 2-0 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยกองกลางวัย 18 ปีคนนี้โชว์ฟอร์มระดับ Man of the Match ในเกมกลางสนามนะฮะ ช่วย chelsea เปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์เอาชนะ Liverpool ไปได้ 2-0 จากประตูของวินเบรียนและรอสบัคลีย์ผ่านเข้าไปเล่นรอบก่อนรองชนะเลิศในศึก FA คัพได้สำเร็จ ด้วยความยอดเยี่ยมของเขานะทำให้แฟนๆของเจ้าถิ่นเริ่มตะโกนร้องเพลงด้วยชื่อของเขาเรียกว่ากลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟน chelsea เลยก็ว่าได้ โดยนักเตะวัยทีนคนนี้นะฮะมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเมื่อการแข่งขันค่อยๆดำเนินการต่อไปและในช่วง5 นาทีก่อนจะหมดเวลาเขาเคาะบอลผ่านฟาบินโญ่ด้วยทักษะอันร้ายกาจและอาจทำให้ดาวเตะชาวบราซิเลียนคนนี้รู้สึกเจ็บใจก่อนจะผ่านบอลไปให้กับโอลิเวียชิลูด้วยน้ำหนักที่แม่นยำและเมื่อมองว่าฟาบินโญ่คือหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลกนี่จึงเป็นการกระทำที่ต้องใช้ความกล้าหาญเป็นอย่างมาก โดยเมื่อถามถึงทักษะหลอกฟาบินโญ่ของเขากิมอร์ก็ได้เผยความรู้สึกมาว่าผมนั้นคิดว่าผมรู้สึกว่าเขากำลังพูดถึงลูกไหนที่จ่ายบอลให้กับชิรูละสิใช่ไหมนั่นคือฟุตบอลไม่ใช่เหรอคุณต้องผ่านบอลให้ผู้เล่นผมคิดว่าคืนนั้นเป็นค่ำคืนที่ดีมากๆเลยนะเราชนะได้แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศเราต้องทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆเราจำเป็นต้องเล่นแบบนั้นและเอาชนะให้จงได้เรื่อยๆเลย ถือเป็นเกมยิ่งใหญ่เราปรากฏตัวเล่นได้ดีมากๆนะคว้าโอกาสของเราเอาไว้เราผ่านเข้ารอบต่อไปดังนั้นคือข้อดี สำหรับฟอร์มการเล่นของเขานั่นเองกิมอร์ก็ได้กล่าวมาว่าครับมันดีมากๆเลยครับครึ่งแรกผมทำความเข้าใจและก็มีส่วนร่วมในเกมครึ่งหลังมันมีการต่อสู้กันมากขึ้นเล่นด้วยความแน่วแน่ที่มากขึ้นกว่าเดิมการวิ่งไปทิศทางต่างๆและก็การแท็กเกิลนั้นแต่ผมก็มีความสุขที่ได้เล่นเต็มเกมและการเล่นต่อหน้าแฟนๆของผมในบ้านนั้นมันช่างน่าทึ่งอะไรเช่นนี้แฟนๆยอดเยี่ยมมากครับนี่นะฮะก็เป็นคำพูดของไอ้หนูที่สูง 168 เซนติเมตรนะฮะและสามารถเตะลอดผ่าดากนะครับผมของทางฟาบินโญ่ได้เฉยเลยนะฮะโอ้โหอะไรกันเนี่ย ก็ติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมแฟนสิงห์บลูทุกคนยังไงก็ต้องขอให้กำลังใจกับทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 6 มีนาคม 2563 โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ